หาภาพภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นเพจนางงาม แล้วก็คนที่เก็บหลักฐานเอามาโชว์น้องให้ฮิปโปเห็นนี่นะครับ กลายเป็นน้องปอเช่ ไปฟังเสียงของคุณฮิปโปก่อน ว่าปรากฏการณ์นี้คุณปอเช่เอาอะไรให้ฮิปโปเห็น แล้วคุณปอเช่ส่งกลับมาให้ผมด้วย มาเผยแพร่ในรายการว่าโชว์อะไร ค่ะ ให้คุณฮิปโปเห็น แล้วบอกอยู่นี่ไง คืออะไรไปดูครับ เชิญครับ
คนเนี้ยคือใคร
แล้วแล้วบอกว่าวนหามาแล้วสิบห้านาที ก็ต้องย้อนกลับไปคือตกตั้งแต่สามทุ่มยี่สิบเก้า
เนี่ย แอนนา
เห็นจากอันนี้
อันนี้แล้วพยายามติดต่อกติกกติกไม่รับ ติดต่อโมโมไม่รับ เลยถามพี่
ไม่รับหรือปิดเครื่อง
ก็คือมันปิดเครื่องคือเหมือนไม่รับเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือติดต่อไม่ได้อะ
ต่างกันนะแม่พอจำได้ไหมว่ามันจะเป็นแบบว่าผ่านข้อความหรือ
โห เอางี้โทรหา เพราะแอนนาทักไลน์พี่ยังไม่รู้เรื่อง พี่ยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยด้วยนะเพราะพี่ไม่ได้โทรไปเลย รู้แค่ว่าพุดเดิ้ลน่ะโทรมาตอน ห้าทุ่มกว่าๆไปแล้วอะเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วอะว่าเจ๊ โมตกเรือเหรอ พี่บอกว่าโมบ้าเปล่า fake news หรือเปล่า เพราะช่วงนั้นนะถ้าใครได้ดูข่าวเนาะจะมี fake news เยอะมาก คนนั้นท้องตกลูกตายหรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่เชื่อเลยแล้วบอกว่าไอ้โมไม่ใช่คนโง่ขนาดว่าเดินแล้วตกเรือขนาดนั้น อืมเราก็เลยแบบเอ๊ะแปลกๆ ก็เลยไม่ได้คิดอะไร ก็เลยขึ้นห้องไปปกติกำลังจะเปลี่ยนเสื้ออะไรเลยเสร็จปุ๊บแอนนาบอกว่าเธอโมตกเรือจริงๆไปหน่อยเพราะกติกรับสายแล้ว เพราะเป็นช่วงจังหวะพอดี เหมือนแอนนาพยายามโทรทั้งกติกโมพี่ไม่แน่ใจว่าปิดเครื่องหรือไม่รับสาย
แต่พี่แอนนาก็จำได้
ถูก
เราไปถามพี่แอนนาว่าเขาเขียนว่าตื้อๆหรือว่า
ใช่ เออเพราะว่าสุดท้ายคนที่ติดต่อทางฝั่งนู้นนะคือพี่แอนนาพยายามโทรย้ำโทรย้ำโทรย้ำอ่ะเพราะว่ามันรู้เรื่องข่าวจากตรงนี้ คือพี่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าพี่แอนนาเห็นตอนช่วงกี่โมงเนาะเพราะว่าของเขาเขาชอบ